รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยว ก็ที่นี่ที่เดียว มองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย MQDC for all well-being.
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการมองโลกมองเราทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับพบกับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสุขและทีมงานนะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:30 จนถึง 6 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้ว่าวันนี้ดูรายการของเราผ่านช่องทางไหนกันบ้างนะครับหรือว่าดูจากจังหวัดไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผ่านช่องทางของ Facebook มองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 เมษายน 2563 เป็นประจำทุกปีนะครับที่เรามักจะจัดงานรื่นเริงกันนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีพิเศษนะครับที่เราต้องเฝ้าระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจัดงานได้แต่ไม่เป็นไรนะครับติดตามรายการของเราก็จะได้รับความรู้ตามสไตล์แบบชิลๆสบายๆกันพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับในช่วงแรกนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ประกอบการรายหนึ่งครับเจ้านี้ไม่ธรรมดาครับเขาทำแบรนด์เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าฝ้ายแบบออร์แกนิก 100% เต็มฉะนั้นดีไซน์ก็สวยงามในขณะเดียวกันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยและล่าสุดถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเมื่อลูกค้าจากทั้งทางฝั่งของยุโรปแล้วก็ทางฝั่งของญี่ปุ่นชื่นชอบมากๆแล้วก็ทำธุรกิจนี้มายาวนานกว่า 20 ปีด้วยกันไปฟังเรื่องราวของเขาได้ในช่วงนี้ครับ
ชุดเสื้อผ้าของใช้เด็กอ่อนเสื้อผ้าผู้ชายและผู้หญิง ผลิตจากฝ้ายออร์แกนิกแท้ 100% ไร้สารตกค้าง รักษาสิ่งแวดล้อม ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากความชอบ และรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการทำธุรกิจได้ด้วย ในความคิดของคุณสุรัศนีศรีมโนธรรม ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เส้นใยฝ้ายออร์แกนิกที่นำมาทอผ้า คุณสุรัศนีจะเดินทางไปเลือกจากแหล่งผลิตเองในประเทศตุรกีเพื่อความมั่นใจ เพราะที่นี่ได้รับการรับรองมาตรฐานฝ้ายออร์แกนิก จากสถาบัน Control Union Certification BV Netherlands ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เริ่มต้นธุรกิจครั้งแรก ผลิตเสื้อผ้าทำจากผ้าฝ้ายดิบด้วยเทคนิคพิเศษ มีโอกาสไปออกบูธงานแสดงสินค้าที่ประเทศปานามา ต่อมาผลิตเสื้อผ้าทำจากฝ้ายออร์แกนิกแท้ 100% ออกบูธที่เยอรมนี ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด ซึ่งในยุคนั้นออร์แกนิกในประเทศไทยยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
มันก็มีความสนใจเข้ามาอยู่ในความคิดเราตลอดเวลาว่าทำยังไงให้เรื่องของสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องที่ เอามาสู่คน เป็นสินค้าที่คนใช้ได้ง่ายๆ นอกจากมันจะเป็น เรื่องสิ่งแวดล้อมจะเป็นเรื่องของการงานวิเคราะห์อย่างเดียวหรือ ซึ่งตอนนั้นพวก product ที่เป็นของใช้ประจำวันก็ยังมีไม่เยอะหรอกสมัยนั้น 20 ปีก็เริ่มจากพวกผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายที่ไม่ฟอกย้อมก่อน นี้เราก็มาดูเราไม่ได้ผ้าดิบสักทีเดียว ก็ทำเป็นผ้ายืดทำเป็นผ้าดีไซน์ที่ไม่ฟอกย้อม แล้วก็ลุยตลาดแรกคือปานามาเลย แต่แล้วจนวาระช่วงหนึ่งที่เราไปออกงานแฟร์ที่เยอรมันที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ทำ organic cotton ขึ้นมาเราก็ไปนั่งคุยกับเขาเนี่ยพอเรารู้ว่า organic cotton นี่มัน concept มันชัดเจนกว่าคำว่าไม่ฟอกย้อมทั่วไปแล้ว ตัวฝ้ายเนี่ยเป็นพืชที่มียาฆ่าแมลงเยอะที่สุดทั้งไงถ้าเราสามารถเลือกเอา product ที่มีการผลิตโดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย แล้วก็ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด เพื่อที่จะทำให้ผู้ที่ ใช้ product เนี่ยปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็ของเรื่องของระบบนิเวศทั้งหมดด้วย นี่นะคะก็เลยเปลี่ยนจาก unbleached cotton เนี่ยเป็น organic cotton แต่นั้นมา
ในการออกแบบจะดีไซน์เองและลูกค้าแนะนำ การตัดเย็บยังคำนึงถึงความสวยงาม แม้แต่ลายพิมพ์บนเสื้อก็มีเอกลักษณ์และศิลปะ ผู้ซื้อต่างประเทศไว้ใจ แม้แต่สีย้อมและงานพิมพ์ที่ไม่มีสารอันตราย นอกจากนี้ยังทำผลิตภัณฑ์รักโลกอีกหลายอย่าง ที่เห็นนี้ก็คือกระเป๋าที่ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิล 100% เหมือนผ้านำมาตัดเย็บเป็นกระเป๋า ช่วยลดขยะพลาสติกได้ ยังผลิตเสื้อผ้าทำจากนุ่นผสมกับฝ้ายในสัดส่วนที่พอเหมาะ จะได้ผ้าที่มีความนุ่ม เบา สวมใส่สบาย เดิมทีผลิตภัณฑ์เกือบทั้งหมดจะส่งออกต่างประเทศ แต่ช่วงหลังๆ เริ่มทำตลาดในประเทศ เพราะอยากให้คนไทยได้ใช้ของปลอดสารพิษ ขายผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ส่วนราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปจนจับต้องไม่ได้
ส่งออกมีส่งออกไปที่มีฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์นะคะUK ก็มี เยอรมนีก็มี ในเอเชียเราก็จะมีเกาหลีใต้ ฮ่องกง ญี่ปุ่น มีไม่กี่ประเทศ แต่ก็เป็นกลุ่มหลักๆ คนที่เขา awareness แล้ว นอกจากจะเป็น organic cotton แล้วนี่เราก็มาทำนุ่นใยนุ่นผสมกับ organic cotton เนี่ย แล้วคุณสมบัติของนุ่นเนี่ย มันเป็นพืชพิเศษเลย มันเบา แล้วมันระบายความชื้นร่างกายเราดีมาก ตัวใหม่เนี่ยวัตถุดิบใหม่แล้วนะ material ใหม่ก็คือขวดน้ำขวดน้ำที่เราเป็นขยะเนี่ยเราเอามาใช้เปลี่ยนกระบวนการมันเนี่ยให้กลายมาเป็นกลับมาเป็นเส้นด้ายใหม่ ซึ่งเป็นเส้นด้ายจากขวดน้ำ100%เลยนะฮะไม่ได้ใส่ฝ้ายลงไปในนั้นเลย แล้วก็เอามาทอเป็นผ้า แล้วเราก็ว่าเอ๊ะขวดน้ำมาทอเป็นผ้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นพลาสติก100%เลย คือมันไม่ยับ มันจะเป็นถุงที่ไม่มีทางยับแล้วก็ไม่เปื้อน
ผลผลิตทางการเกษตรแบบออร์แกนิก จะต้องผ่านกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนที่ปลอดสารเคมีทุกชนิด ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งแนวโน้มของผู้บริโภคทั่วโลกให้ความนิยมผลิตภัณฑ์รักโลกเหล่านี้มากขึ้น ภัคสิทธิ์ ไต่ตึงตีคูณถ่ายภาพ อริยาอยู่เยาว์ รายงานค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับและนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ดีครับที่เขามองเห็นโอกาสในเรื่องของการพัฒนาตัวดีไซน์ของตัวสินค้านะครับในขณะเดียวกันก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยพอมีสตอรี่แบบนี้ก็สามารถขายได้ในราคาที่ดีลูกค้าเองก็ยอมจ่ายนะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังตัวอย่างของผู้ประกอบการอีกรายหนึ่งครับเจ้านี้ไม่ธรรมดาเขามองหาระบบในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของ food waste นะครับหรือว่าขยะต่างๆที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งของโรงแรมตอนนี้เขาสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับหลายโรงแรมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับกับโรงแรมที่มีชื่อว่าโรงแรมสวนสามพรานครับ
ท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับเรื่องของ food waste หรือว่าอาหารที่ถ้าหากว่าเราทานแล้วเหลือปกติเราก็จะทิ้งไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าที่โรงแรมแห่งนี้โรงแรมสวนสามพรานเขาคิดใหม่ทำใหม่ครับมองหาวิธีการบริหารจัดการ food waste หรือว่าตัวอาหารที่ทานไม่หมดแล้วทิ้งนะครับตรงนี้แหละฮะเขาทำและประสบความสำเร็จก็เลยกลายเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการที่โรงแรมอื่นๆสามารถทำตามได้นะครับ
ขยะอาหารจากห้องอาหารต่างๆของโรงแรมสวนสามพราน ซึ่งมีทั้งเศษอาหารเหลือในจาน เปลือกผลไม้รสเปรี้ยว รสหวาน เปลือกไข่ กากกาแฟ ถูกแยกประเภทออกมาอย่างเรียบร้อยตั้งแต่ต้นทาง เพื่อเข้าระบบฟู้ดเวสต์อย่างจุดรับขยะ โดยจุดนี้เมื่อพนักงานรับเศษอาหารที่ผ่านการคัดแยกมาแล้ว ก็จะทำการชั่งน้ำหนัก จดบันทึก และส่งกระจายเข้าสู่หน่วยการใช้ประโยชน์ภายในศูนย์เรียนรู้ และสวนเกษตรอินทรีย์ปฐมออร์แกนิกฟาร์ม พื้นที่รวมกว่า 130 ไร่
เราแยกมาตั้งแต่ต้นทางคือในครัว ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีของ แต่ละครัวก็จะมีริมน้ำเช้า ริมน้ำกลางวัน ตามครัวกลางเบเกอรี่อะค่ะ แยกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเศษอาหารในจาน ค่ะ เศษอาหารในจานนี้เราก็จะไปหมักเพื่อจะทำน้ำหมักเศษอาหารรดต้นไม้ใหญ่ เปลือกผลไม้ที่มีรสหวานและรสเปรี้ยวค่ะ ถ้ารสหวานเราจะมาเลี้ยงน้องเดือนค่ะ เช่นอาทิเช่นว่ามะละกอกล้วย อย่างเงี้ยค่ะจะมาเลี้ยงน้องเดือนถ้าเกิดเหลือจากเลี้ยงน้องเดือนแล้วก็จะมาทำฮอร์โมนผลไม้ได้ เพื่อจะมาให้ธาตุอาหารกับต้นไม้อีก
นับเป็นการต่อยอดใช้ประโยชน์ทำให้เศษอาหารไม่เหลือออกสู่ภายนอก ทั้งหมดเกิดจากการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีการจดบันทึกปริมาณการใช้อาหาร และปริมาณการบริโภคที่แท้จริงทำให้อาหารที่เคยเหลือทิ้ง ซึ่งมีมากถึง 150 กิโลกรัมต่อวัน ค่อยๆลดลง จนปัจจุบันไม่เหลือแล้ว เกิดผลดีโดยตรง คือทำให้โรงแรมลดต้นทุนด้านการจัดซื้ออาหารได้ราว 2 ล้านบาท พร้อมทั้งยังนำของเหลือจากครัว และห้องอาหารต่างๆ ไปต่อยอดเพิ่มมูลค่า ทั้งการเลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงเป็ด ทำปุ๋ยหมักใช้ในแปลงเกษตรอินทรีย์ และผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ให้กับพาหนะของโรงแรม จุดนี้จึงลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในระบบขนส่ง ช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินท์จนเป็นต้นแบบ food waste ในธุรกิจโรงแรม ให้กับเยาวชนและประชาชน รวมไปถึงธุรกิจน้อยใหญ่เข้าไปศึกษา
เราไม่ต้องการที่จะให้ขยะของเราเนี่ยเป็นภาระกับคนอื่นนะครับแล้วจริงๆขยะอาหารเนี่ยมันเป็นประโยชน์ด้วยนะครับเราสามารถรีไซเคิลกลับมาเป็นปุ๋ยหมักนะมาเลี้ยงไส้เดือนมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับน้ำมันที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาเป็นไบโอดีเซลนะทำให้เราไม่ต้องมีคนมารับของของเราไปแล้วเอาไปขายอีกทีนึงจริงเป็นการลด carbon footprint ไปในตัวด้วยตรงนี้มันก็มีผลกับว่ามีคนอยากจะมาดูงานที่เรานะทำให้เราได้ตรงนี้เป็นธุรกิจทางอ้อมของเราด้วยจริงๆจะบอกว่าตอนนี้อาจจะเป็นธุรกิจเริ่มจะเป็นทางหลักแล้วเพราะคนหลายคนที่มาก็สนใจที่จะมาดูตรงนี้อาจจะเป็นลูกค้าสัมมนามาสัมมนาที่เราแล้วก็เราบอกเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องการจัดการขยะเพราะทุกคนมีขยะหมดทุกคนสนใจเรื่องการจัดการขยะของเขาเอง
การจัดการขยะอาหารแม้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนยังขาดการตระหนัก ดังนั้นความหวังสร้างการรับรู้ให้กับหน่วยการบริโภค โดยเฉพาะหน่วยที่ใกล้ที่สุดคือลูกค้า จึงเป็นเรื่องที่สวนสามพรานและโครงการ Food Waste จะดำเนินการต่อไป เพื่อหวังให้แนวทางจัดการขยะอาหาร ถูกนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ที่จะช่วยลดปริมาณขยะอาหาร และค่าใช้จ่าย เหมือนกับที่ธุรกิจสวนสามพรานได้รับ
เราลดลงมาได้เนี่ยเพราะว่าเรามีการ วัด นะฮะทุกมื้อทุกจุดว่าเรามีขยะอาหารเท่าไหร่การที่เรามาวัดตรงนี้ทำให้พนักงานเขาตื่นตัว แล้วเขารู้ว่าเขาทิ้งเท่าไหร่เนี่ยทำให้เขาลดตรงนี้ไปนะครับแล้วเราตอนนี้เราก็มีแผนที่จะทำเพิ่มก็คือจะทำให้ลูกค้ามันมีส่วนร่วมซึ่งนี้อาจจะเป็นอีก step หนึ่งตอนแรกที่พนักงานมีส่วนร่วมก่อนอันที่2คือลูกค้านะฮะซึ่งเราคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งต่อไปที่เราจะทำแต่ว่าแน่นอนมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่า มันจะทำได้ต่อเมื่อต้องมีการสื่อสารที่ดีนะครับแล้วก็ให้เขารู้ว่าการทำตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับไม่ใช่ประโยชน์แค่ตัวเขาเองแต่ประโยชน์กับทั้งระบบของเรานะครับ
<laughs> คุณค่าของการดำเนินงานตามโครงการจัดการขยะเศษอาหารหรือ Food Waste เป็นคุณค่าที่ไม่ได้อยู่เฉพาะธุรกิจของสวนสามพรานเท่านั้น แต่ยังแทรกซึมถึงพนักงานทุกส่วนที่ตื่นตัวและเห็นคุณค่าของทรัพยากรอาหาร ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่สวนสามพรานเตรียมต่อยอดรณรงค์กับลูกค้า เพื่อขยายการรับรู้และช่วยกันรับผิดชอบขยะเศษอาหารในกลุ่มอื่นๆต่อไป จิรสวัสดิ์เกษรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน
คุณผู้ชมครับขึ้นชื่อว่าเป็นขยะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไร้ราคาถูกต้องไหมครับแต่ว่าโรงแรมสวนสัมพันธ์แห่งนี้เนี่ยเขาสามารถบริหารจัดการจนกระทั่งกลายเป็นประโยชน์ด้วยนะครับส่วนหนึ่งเอาไปทำเป็นปุ๋ยฮะแล้วก็ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตขึ้นมาได้ตรงนี้แหละครับเป็นแนวความคิดที่ดีมากๆท่านอื่นๆนะครับถ้าหากว่ามองดูแล้วก็ลองดูนะครับว่าสามารถเอาไปปรับใช้กับโรงแรมของท่านหรือสถานที่ทำงานของท่านได้มากน้อยแค่ไหนนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ย่านพัดพงที่นี่ไม่ธรรมดาครับหลายคนอาจจะนึกภาพถึงว่าเป็นสถานบันเทิงถูกต้องไหมฮะแต่ว่าประวัติศาสตร์ที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาย้อนกลับไปนู่นเลยครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 อายุยาวนานเกือบ 200 ปีแล้วประวัติศาสตร์ที่ว่าแล้วก็เรื่องเล่านะครับที่เกี่ยวข้องกับย่านพัดพงจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าพูดถึงย่านพัดพงศ์ผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านก็คงจะนึกถึงสถานบันเทิงใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงแล้วย่านพัดพงศ์เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากย้อนกลับไปนู่นเลยครับตั้งแต่ 200 ปีที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่คนไทยอาจจะยังไม่เคยรู้จักเลยนะครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
พัดพงศ์หนึ่งในย่านสถานบันเทิงยามราตรีของกรุงเทพที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนสีลมและถนนสุรวงศ์นอกเหนือจากเรื่องราวสีเทาที่ทุกคนทั่วไปรับรู้ที่นี่มีเรื่องเล่ามากมายที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ผ่านกาลเวลาจนอาจเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ไทย โดยพัดพงศ์มิวเซียมที่เกิดจากแนวความคิดของคุณไมเคิลเมสเนอร์ชาวออสเตรียผู้ก่อตั้งและ curator ของพัดพงศ์มิวเซียมได้รวบรวมประวัติศาสตร์นี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม หน้าประวัติศาสตร์แรกของพัดพงศ์เริ่มต้นขึ้นจากนายตุ้นแซ่ผูชาวจีนไหหลำจากมณฑลไหหนานที่ย้ายเข้ามาอยู่ในไทยกับญาติตั้งแต่อายุเพียง 12 ปีเริ่มต้นด้วยการค้าขายข้าวและเกลือจนในที่สุดได้รับสัมปทานทำเหมืองดินขาวส่งให้ปูนซีเมนต์ไทยและได้รับพระราชทานตำแหน่งหลวงพัดพงศ์พาณิชย์จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อพ.ศ. 2470 และได้ซื้อที่ดินในย่านนี้ทำเกษตรกรรมปลูกข้าวและกล้วย เมื่อมีครอบครัวได้ส่งลูกๆไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หนึ่งในนั้นคือคุณอุดมพัฒน์พงษ์พาณิชย์ที่เดินทางไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ได้เข้าร่วมขบวนการเสรีไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก CIA หรือสำนักข่าวกรองกลางของรัฐบาลสหรัฐ เมื่อกลับมาประเทศไทย สงครามโลกก็ยุติลงไปแล้ว ด้วยเหตุนี้คุณอุดมจึงหันมาพัฒนาผืนดินของครอบครัว ตัดถนนผ่านที่ดินของตัวเอง พร้อมกับสร้างอาคารพาณิชย์รูปแบบที่ทันสมัย เพื่อทำเป็นร้านรวงต่างๆ และตั้งชื่อว่าซอยพัดพงศ์ มีบริษัทยักษ์ใหญ่จากต่างชาติ ทั้งบริษัท IBM บริษัทน้ำมัน และสายการบินจากทั่วโลก เข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ในย่านนี้ จนพัดพงศ์กลายเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพ กลายเป็นแหล่งแฮงเอาท์ของนักบิน และคนทำงานชาวต่างชาติ จุดเปลี่ยนของพัดพงศ์อยู่ในช่วงกลางยุค 70 เมื่อบริษัทต่างชาติเริ่มย้ายออกจากพื้นที่ ทำให้เกิดไนท์คลับขึ้นมาแทนที่ จากแหล่งแฮงเอาท์ของนักบินและคนทำงานในพื้นที่ ถูกเปลี่ยนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามราตรีที่เต็มไปด้วยหญิงสาว แสงสี และมาถึงจุดที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เมื่อเดวิดโบวี นักร้องชื่อก้องโลกชาวอังกฤษ ที่เลือกเอาซูเปอร์สตาร์ดิสโก้มาเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำสารคดี ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ต ในปีค.ศ. 1983 พัดพงศ์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งในด้านของร้านรวงที่อยู่รายรอบ ในช่วงยุค 90 การเกิดขึ้นของไนท์มาร์เก็ต บาร์โกโก้ ผุดขึ้นมาแทนที่มากมาย จากช่องว่างทางกฎหมายที่ริกมีนาด เจ้าของสปอร์ตบาร์ชาวอเมริกัน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม เพราะนำหญิงสาวมายืนอยู่บนแท่นไม้ และขยับตัวตามจังหวะเพลง ทั้งที่ตามกฎหมายการเต้นรำคือการเต้นคู่กันของผู้หญิงและผู้ชาย ทำให้เจ้าของกิจการทั้งหลาย เลือกที่จะนำเอาผู้หญิงขึ้นไปโยกย้ายส่ายสะโพกบนเวทีโดยลำพัง เพื่อหลีกเลี่ยงการยื่นขอใบอนุญาต
จากคนไทยกลายเป็นว่าตามมหาลัยอะค่ะตามมหาลัยสนใจ museum ตรงนี้มาก คือตอนแรกเขานึกว่าเป็น sex museum แต่จริงๆเราบอกว่าของเราไม่ใช่ sex museum นะโซนตรงที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องบาร์เรื่องอะไรเนี่ยน้อยมาก แต่จริงๆอ่ะจะเป็นประวัติตั้งแต่ เราซื้อที่มาได้ยังไง แล้วที่มันเกี่ยวข้องยังไงกับ CIA เกี่ยวข้องยังไงกับสงครามลาว ซึ่งคนไทยหลายคนไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันตั้งแต่ลาวเวียดนามหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
วันนี้ของพัดพงศ์กำลังเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง จากพิษผลกระทบของโควิด -19 ที่ผู้ประกอบการหลายคนมองว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนทำให้พัดพงศ์กลับมามีเสน่ห์เหมือนเดิมอีกครั้งก็เป็นได้
พัดพงขนาดนี้พี่คิดว่ามันขนาดนี้เลยนะคะ พี่คิดว่ามันซบเซาแล้วก็ตายลงไปเรื่อยๆ อยากจะทำให้มันคืนชีวิตกลับมา อยากจะ จริงๆจริงๆพี่อยู่เมืองนอกมานาน พี่อยากจะให้ถนนตรงเนี้ยมันเป็นอะไรก็ได้เป็นอาร์ตหรือเป็นอะไรก็ได้กลางวันนะ แต่กลางคืนก็เหมือนเดิม เพราะตรงนี้มันตายลงไปตายลงไป เราก็อยากจะให้ คนที่ เหมือนหลอก tourist อะ เข้ามาบอกว่าไม่มี cover charge ไม่มีอะไรอะก็คืออย่าทำแบบนั้นเลย
พัดพงมิวเซียมยังมีเรื่องราวที่แอบแฝงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองไทยไว้ อาทิเช่น ตู้ต่อสายโทรศัพท์ของโรงแรมพลาซ่าโฮเทล โรงแรมแห่งแรกที่มีน้ำร้อน แอร์ และสายโทรศัพท์ รวมถึงบทความและโฆษณาภาษาอังกฤษที่บ่งบอกความนำสมัยและความหลากหลาย มีเรื่องการเมืองเข้มข้นในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ ภารกิจสงครามในลาวของสหรัฐอเมริกา ทำให้พัดพงมิวเซียมเปลี่ยนมุมมองของคนทั่วไป นอกเหนือจากแหล่งสถานบันเทิง ยังมีศูนย์รวมความรู้ซ่อนอยู่ในใจกลางเมืองแห่งนี้
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะคือเกร็ดความรู้ที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบอาจจะยังไม่เคยได้ยินและนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทางทีมงานของเรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับก็จะเป็นเกร็ดความรู้ดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ตี 5:30 เปิดมาเลยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และถ้าว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเข้ามาแนะนำติชมรายการก็พิมพ์เข้ามาได้ทางเพจมองโลกมองเรานะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับมองโลกมองเราประจำเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ผมอีกบรรพตและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ